สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ก็จะเอารองพื้นถูกและดีนะคะ ราคาหลักสิบหลักร้อย มีราคาหลักสิบจริงๆนะ ก็มีน้องขอมาที่ Facebook นานและหลายเดือนแล้วเพิ่งมีเวลาทำให้นะคะ โอเคเริ่มเลยไม่ต้องเรื่องเยอะนะ ก็คือรองพื้นของเรฟล่อนฝาดำค่ะ ตัวนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้ คิดว่าสาวๆหลายคนก็มีแหละ แต่เนื่องจากว่าชอบตรงที่ว่ามันทนน่ะสภาพอากาศบ้านเรามันร้อนชื้น เราไม่ต้องการให้แบบว่าหน้าเมือกหรือหน้าเป็นคราบเราก็เลยเออซื้อซื้อตัวนี้นะคะ ซื้อใช้ประจำแหละ ไม่เคยใช้หมดหรอกหมดอายุทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ เราชอบแพ็กเกจของเขาหลังๆเขาจะมีแบบว่าแพ็กเกจหัวปั๊มเนี้ยก็เลยชอบไง มันทนดี ถึงแม้จะไม่ชอบกลิ่นแล้วก็ เกลี่ยค่อนข้างยาก แต่เป็นอะไรที่เราต้องการปกปิดดีแล้วก็ติดทน ระหว่างวันน่าจะต้องไม่เป็นคราบก็เลยชอบตัวนี้ ราคามันประมาณช่วงโปรก็สี่ร้อยกว่าๆเองเนาะไม่แพง ตัวต่อมาก็จะเป็นรองพื้นของเรฟล่อนเหมือนกันตัวนี้เป็นรองพื้นเรฟล่อน Photo Ready Airbrush Effect นะคะ Effect <laughs> ตัวเนี้ยเราชอบตรงที่ว่ามันมีประกาย shimmer สีทองทองอ่ะเวลาทำวิดีโอหรือว่าไปห้างไปงานโรงแรมอะไรเงี้ยใช้ตัวเนี้ยมันจะทำให้หน้าของเราดูมีมิติในราคาแบบว่าสี่ห้าร้อยอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วแพ็กเกจก็ดีเป็นหัวปั๊มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบไงเออถึงแม้จะไม่ชอบกลิ่นแล้วก็ เอ่อเกลี่ยค่อนข้างยากแต่เป็นอะไรที่แบบซื้อใช้ซ้ำแหละ <laughs> ตัวต่อมาเป็นรองพื้นของ nyx ค่ะ ตัวนี้เป็นรองพื้น Stay Matte หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย หลอดแพ็กเกจไม่ดี แต่ว่าเนื้อข้างในเขาดีมาก เป็นรองพื้นสูตรน้ำแต่ทาลงไปแล้วเกลี่ยง่ายกลิ่นไม่ฉุนแล้วก็ปกปิดดีลงสองรอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อเขาดีอ่ะถ้าไปอยู่ในรองพื้นแบบขวดราคาแพงๆเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นของ nyx อะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ตัวต่อมาก็จะเป็นเอ่อ ซี ซี บ้างนะคะ เราชอบ ซี ซี ครีมตรงที่ว่ามันเป็นทั้ง base makeup แล้วก็ครีมกันแดดเลย ตัวนี้ชอบมากๆเลยเป็นของ mti เริ่มใช้จนเบาแล้ว เริ่มเบาแล้ว <laughs> ตัวนี้ mti ของ Joy One for All แหละ ซี ซี ครีมที่เป็นทั้งเมคอัพด้วยแล้วก็ครีมกันแดดมันเกลี่ยง่าย แล้วก็แพ็กเกจค่อนข้างดีอะไรเงี้ยราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทมีสีให้เลือกด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ เอ่อกลิ่นหอมนิดๆไม่ได้รบกวนจมูกเรามากเท่าไหร่ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ เกลี่ยง่ายปกปิดดีว่าเหงื่อเยอะๆหรือว่าหน้ามันอะไรมันจะมีอาการแบบหน้าเมือกหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออชอบ ซี ซี ครีมตัวนี้นะคะ ทุกครั้งที่ใช้ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย ซี ซี ครีมของ mti ตัวเนี้ยแล้วก็รองพื้นอะรองพื้นตัวเนี้ยทุกครั้งที่ใช้อะจะต้องทำความสะอาดดีๆ เพราะว่ามันทนพอๆกันเลย แต่อันเนี้ยจะเกลี่ยง่ายอันเนี้ยคือเกลี่ยออกไปแล้วแบบเอ่อพอเกลี่ยแล้วมันจะดูแบบเป็นผิวว่าเป็นมันมันทำให้ผิวละเอียด ผิวดูดี ผิวดี ผิวเรียบ ผิวเนียนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้หน้าเราเนียน แต่ว่า เอ่อมันจะมีความวาวนิดๆถ้ารองพื้นตัวเนี้ยเรฟล่อนฝาดำจะไม่วาวใช่ป่ะมันเป็นรองพื้นแต่ว่าตัวเนี้ยมีความวาวนะคะเราก็ลงแป้งฝุ่นทับก็แล้วกันนะ ต่อนะคะตัวต่อมาก็จะเป็น ซี ซี ครีมราคาหลักสิบจริงๆซองเนี้ยอยู่ที่สามสิบเก้าบาทในเซเว่นนะคะตัวนี้เป็นอะไรที่ซื้อใช้ซ้ำตลอดแหละมันก็คือเมจิก nami nami Magic White นะคะตัวนี้เป็นเป็น ซี ซี ครีมที่แบบเอ่อทาลงไปแล้วแบบผิวเรียบเลยอะ่ะแล้วมีความวาวนิดๆแต่ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะคะเราก็ใช้แบบว่าลงตัวนี้เสร็จนะเราก็เอ่อลงแป้งฝุ่นทับอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เกิดความวาวนิดนึงแต่ว่าถ้าใครชอบอะไรวาวๆก็ไม่ต้อง ตัวต่อมาก็จะเป็นเอ่อซีไม่ใช่ ซี ซี ครีมแล้วก็มันเป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นแหละทีนี้เราชอบเพราะว่ามันให้ความรู้สึกคือฉันได้ใช้กันแดดจริงๆก็คือมัน มันก็คือแบบว่าเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นเข้าไปนิดๆมันก็จะไม่ได้ปกปิดมากแต่ให้ความรู้สึกว่าเออมันได้ลงกันแดดน่ะมันเร็วดีในตอนเช้าๆเออฉันอยากจะลงกันแดดแล้วเอาแป้งฝุ่นทับเลยอะไรเงี้ยถ้าใครมีรอยสิวก็เอารอยเอ่อเอาคอนซีลเลอร์ปิดอะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นของวุฒิศักดิ์นะคะถ้าใครไม่อยากเข้าไปซื้อในวุฒิศักดิ์เพราะว่าเดี๋ยวเขาขายคอร์สให้อะไรเงี้ยมันน่ารำคาญนะอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อที่ Eve and Boy เขามีขายนะคะอันนี้เป็นของวุฒิศักดิ์ค่ะเป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นแหละมี เอส พี เอฟ ตั้งสี่ตัวนะจ๊ะหลอดใหญ่ด้วยซื้อมาแล้วคุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวต่อมาสมชายเราชอบซื้อตัวนี้ใช้เพราะว่ามันถึงแม้มันจะเกลี่ยยากแต่ว่ามันเร็วดีในตอนเช้าๆก็คือว่า ลงกันแดดปุ๊บแล้วลงแป้งฝุ่นทับเลยมันเป็นทั้ง base makeup แล้วก็กันแดดอะไรเนื้อมันจะหนักๆหนาๆหน่อยแต่มีความรู้สึกว่ามันได้ลงกันแดดอะไรเงี้ยมันเกาะอยู่บนผิวนานก็เลยชอบตัวนี้นะคะก็เป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นนั่นแหละนะก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกสี่ตัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้นะก็ไปเลือกเอาละกันว่าเออจะใช้แบบไหนที่มันเหมาะกับเราจะใช้รองพื้นหรือว่า ซี ซี หรือ บี บี ไอ้ บี บี นี่เราไม่ถนัดจริงๆค่ะเราใช้เราในชีวิตประจำวันของเราเช้าๆเนี่ยเรารีบเราชอบใช้แบบว่า ซี ซี มากกว่านะคะเดี๋ยวจะมีคนถามว่าแล้วไม่มีแบบแป้งผสมรองพื้นเหรอคะก็มีเหมือนกันค่ะจะใช้แป้งผสมรองพื้นของเจ้านางอะไรอย่างเงี้ย มันก็หาซื้อง่ายด้วยเนาะเดี๋ยวนี้ ใช้จนจะหมดแล้วจะต้องหาซื้ออีกแล้วเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบที่ว่าแป้งผสมรองพื้นมันค่อนข้างที่จะแบบหนาๆใช่ไหมมันมีวิธีการลงค่ะแล้วก็แบบค่อยๆแตะเอาอะไรอย่างงี้แล้วเราก็ทำการ contour เอาก็เหมือนกับครีมกันแดดที่ผสม ซี ซี หรือว่ารองพื้นเข้าไปเงี้ยมันค่อนข้างที่จะขาวไปหน่อยแต่เราต้องทำการปรับรูปหน้าหรือเขาเรียกว่าการ contour ประมาณนั้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะที่ติดตามชมในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะขอบคุณมากจริงค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย